สวัสดีครับ ก็วันนี้นะผม จะมาแนะนำแนวทางการเล่นสำหรับมือใหม่ในเกม Bleach Eternal Soul ครับที่เพิ่งเปิดมา ได้ประมาณ 1 อาทิตย์เนาะก็เป็นเกมที่ช่วงนี้เนี่ยพวกผมกำลังเล่นกันเลย เรียกว่าทั้งผมทั้งแบบเพื่อนๆผมก็กำลังติดเกมนี้กันงอมแงม เลยอยากจะแบบมาแนะนำมือใหม่สักหน่อยว่ามือใหม่เนี่ยควรจะทำอะไรบ้างในการเริ่มเล่นเกมนี้ครับ หนึ่งเลยนะถ้าคุณเป็นสายฟรี สายฟรีนี่ก็ไม่มีอะไรมากแต่ว่าผมอยากจะแนะนำให้เติม เงินสัก 29 บาทแล้วกันนะเพื่อเอาเบียคุยะเนาะ เนี่ยเติมสัก 29 บาทครับ ในถ้าเป็นใน Android มันจะเป็น 33 บาทนะแต่ว่าถ้าเป็นใน iOS เนี่ยจะเหลือราคา 29 บาทเพราะงั้นแล้วถ้าใครมี iOS ก็ผมแนะนำให้ไปเติมใน iOS เนาะ ได้ราคาถูกกว่าครับ ก็สำหรับมือใหม่เนี่ยสายฟรีเนี่ยจะไม่มีอะไรมากครับก็ประมาณว่าแค่เติม 29 บาทนั่นแหละ เพื่อที่จะเอาเบียคุยะ เอามาเล่นเพราะว่าเบียคุยะเนี่ยเป็นตัวละครที่ดีมากๆเลยครับ
山ほどの人を守りて。
เบียคุยะเป็นตัวละครที่มี skill หมู่ครับ
千本桜景義。
มี skill ที่เป็น skill หมู่ แล้วก็ทำ damage ได้รุนแรงมากๆในช่วงต้นๆของเกมในตอนนี้ครับ ถ้าได้มาก็สามารถทำให้เล่นผ่านด่านอะไรได้ง่ายขึ้นเยอะครับ หลักๆเนี่ยถ้าเป็นคนเริ่มเล่นเนี่ยก็จะมีอิจิโกะมีเบียคุยะแล้วก็จะมีวันที่ login วันที่2จะได้เป็น รันงิคุมาใช้ครับ รันงิคุก็ถือว่าเป็นตัวละครที่ดีอีกตัวครับสามารถช่วยยืนแทงได้สำหรับสายฟรี ก็เรียกว่าเล่นได้ส่วนการ roll หาตัว SSR ในตอนแรกเนี่ย ก็ตอนนี้ใน SSR ในตู้นี้เนี่ยที่เราสามารถ roll ได้เลยนะ จะมีตัวที่ดีๆก็คือ ซุยฟงครับ ซุยฟงเป็นตัวหนึ่งที่ทำ damage ได้รุนแรงแบบทำ damage เป้าเดี่ยวนะได้รุนแรงมากๆถ้าเรา roll ได้มาเนี่ยสามารถเล่นได้ผ่านด่านได้ง่ายขึ้นเยอะ ก็ถ้าใครมีเวลาว่างพอที่จะมารี ID หาก็ผมแนะนำเป็นซุยฟงแล้วกัน ส่วนอีกตัวหนึ่งสำหรับ SSR ที่ถ้าได้มาก็ดีแต่ว่ารู้สึกว่าจะได้ยากมากๆก็คือมายุริครับมายุริเนี่ยเป็นตัวแท้งที่ดีครับเพราะว่าในเกมตอนนี้ SSR ในเกมตอนนี้ไม่มีตัวแท้งที่ดีเลยครับนอกจากมายุริที่สามารถใช้ไปถึงช่วงกลางๆเกมได้เลยครับ หรือว่าท้ายเกมก็ยังสามารถเอามันมาเล่นได้อยู่ดีเป็นตัวแท้งที่ดีมีเกิดใหม่ด้วยที่สำคัญนะ ตัวของมายุริสามารถเกิดใหม่ได้ครับ โดยที่ถ้ามันเกิดใหม่เนี่ยก็คือมันจะเรียกว่าเรียกอีกหนึ่ง action เพื่อให้แบบอีกฝั่งต้องมาตีเรา เพิ่มแทนที่เราจะตายไปเลยแต่เราได้เกิดใหม่มาเรียก action เพิ่มได้ อันนี้คือข้อดีของมายุริครับ จะมีแค่2ตัวนะ SSR ที่น่าหาใน ช่วงเริ่มเล่น ตัวอื่นเนี่ยเฉยๆจะมีโทเซน1ตัวแล้วกันที่ถ้าได้มาก็ดีครับโทเซน สามารถมาเล่นพวกผ่านด่านตะลุยหอล้วงแนวหลังเนี่ยด่านบางด่านที่ต้องใช้การล้วงแนวหลังในโทเซนสามารถช่วยเราได้เหมือนกัน มาถึงสำหรับสายเติมบ้าง สายเติมแบบเติมนิดหน่อยแบบ มีงบ1,000ครับพี่ จัดอะไรดี ถ้างบ1,000เนี่ยผมก็จะแนะนำเป็นแผนเติบโตนะแผนเติบโต ถ้าเป็นราคาแบบซื้อตรงนี้เลยเนี่ยมันจะราคาอยู่ที่ประมาณ600มั้ง แต่ว่าถ้าเกิดซื้อร้านจะเหลือราคาประมาณ500เพราะงั้นถ้าคุณมีงบ1,000คุณจะเหลือเงิน500บาทผมก็แนะนำให้ไปลงกับบัตรเดือนต่อครับบัตรเดือนเนี่ยอันเนี้ย500อันเนี้ย100ถ้าเติมร้านก็จะเหลือ2อันประมาณ500เหมือนกัน มันจะเป็นพันกับแบบเศษนิดๆก็ผมแนะนำเป็นอันนี้แล้วกันถ้าคุณมีงบจำกัดประมาณ1,000บัตรเดือนเนี่ยคุ้มมากๆเลยนะแค่เราเก็บเลเวลไปเรื่อยๆครับ เอ้ยไม่หมายถึงแผนเติบโตนะ มันคุ้มมากๆเลยถ้าเราเก็บเลเวลไปเรื่อยเนี่ยพอถึงเลเวล100เนี่ยเราจะได้กลับมาทั้งหมด 72,000 หยกครับผม เป็นอะไรที่เยอะมากๆนะ แล้วมันก็เราสามารถใช้เพชรตรงนี้ไปทำอย่างอื่นในช่วงระยะเวลาที่เราเล่นได้ด้วย ส่วนบัตรเดือนเนี่ยถามว่าบัตรเดือนคุ้มยังไง บัตรเดือนเนี่ยเมื่อเราเก็บจนครบเดือนแล้วเนี่ยเราจะได้ตรงนี้ 13,080 กับตรงนี้อีก 3,360 ครับซึ่งมันเป็น ยอดที่ ค่อนข้างเยอะนะ เพราะว่าในเกมนี้เนี่ยตอนที่ตู้ UR จะมาแต่ว่าตอนนี้ยังไม่มาแต่ว่าในอนาคตเนี่ยตู้ UR จะใช้ทั้งหมด หมื่นนิดๆประมาณ 10,800 หยกครับ 10,800 หยกในการโลหาให้ได้ UR 1 ตัว ก็ ถ้าเราเก็บสะสมอันนี้ครบ1เดือนเนี่ยก็พอตู้ UR มาเราจะได้หยกมาประมาณ UR 1 ตัวครึ่งแล้วเราก็มาเก็บหยกที่เราได้จากการทำ quest ได้จากการทำ quest ทำนู่นทำนี่ทำนั่นเนี่ยทำกิจกรรม แล้วก็มาเก็บเพิ่มเราจะได้ UR 2 ตัวทันทีใน1เดือน ก็คือได้มาเล่นครับเพราะว่า UR เนี่ยมันจะเริ่มต้นที่2ดาวนะ ส่วนเรื่องการจะอัพดาวเนี่ยก็อยู่ที่คุณเลยว่าชอบตัวนี้ ชอบเล่นตัวนี้ชอบตัวละครตัวนี้ตัวนี้ดีตัวนี้เก่งอะไรอันนี้ค่อยว่ากันอีกทีหลังว่า คุณจะไปอัพดาวเพิ่มตัวไหนแต่ว่าอย่างน้อยๆคุณได้ตัวมาเล่นแน่ๆ ถ้าคุณมีงบ 1,000 บาท ทุกๆ1เดือนเนี่ยคุณทุกๆ1เดือนเกมนี้จะมี UR มาทั้งหมด2ตัวนะ UR จะมา2ตัว ทุก1เดือน เพราะงั้นคุณเนี่ยงบ 1,000 ใช่ปะ 1,000 แรกคือซื้อแผนเติบโตกับบัตรเดือน2อัน ส่วนถ้าคุณเล่นต่อไปเดือนที่2คุณก็ซื้อบัตรเดือน2อันเพิ่มก็อีก500บาทก็คือ จะเป็นเดือนละ500บาทแล้วคุณจะได้ UR มาเล่นแน่ๆ ส่วนการอัพ UR เนี่ยมันจะมีเรื่องของเศษแดงตรงนี้ เศษตรงนี้สามารถเปลี่ยนเป็นเศษอะไรก็ได้ในการอัพตัวที่เรามีอยู่แล้ว ก็คือเราสามารถเปลี่ยนเป็นเศษเพื่อเราจะเอามาใช้อัพ UR ในอนาคตที่เราจะเล่นได้เหมือนกัน อันนี้ก็แนะนำให้เก็บสะสมไว้เยอะๆครับอย่าเพิ่งเอามาใช้ตอนนี้เลย เพราะว่าในช่วงตอนนี้เนี่ยมันไม่ค่อยมีอะไรให้เราน่าใช้เท่าไหร่ แล้วก็เรื่องของการ roll ตอนเนี้ยถ้าเกิดว่าคุณแบบ roll ฟรีมาเรื่อยๆจนคุณได้เศษซันเงสึเยอะๆแล้วเนี่ย ก็อาจจะเลือก roll ต่อก็ได้ถ้าคุณได้มาแบบสัก120เศษแล้ว แล้วก็แบบเหลืออีก30เศษเองอะ อยากจะ roll หาได้ซันเงสึก็ เปิด roll ดูก็ได้ลองเติมเพื่อ roll หาดูก็ได้ก็ดีครับซันเงสึเป็นตัวที่ดีเหมือนกัน แต่ว่าถ้าแบบ โอ้โหแบบ roll มาไม่ออกเลยมีอยู่80เศษอะไรเงี้ยก็ผมไม่ค่อยแนะนำให้เอาเงินมาทุ่มกับการ roll ตรงนี้เท่าไหร่นะ เพราะว่าตัว SSR ที่ใช้ตอนนี้มันก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ คือมีตัวที่ใช้ได้จริงไม่ค่อยเยอะคือเปิดได้มาก็ทำอะไรไม่ค่อยได้นะ แล้วก็อนาคตมันจะมีตู้ที่เป็นตู้ 2.0 มาด้วยครับ ซึ่งตู้ 2.0 เนี่ย เราจะสามารถเลือกเศษที่เราต้องการได้ พอ roll ครบตามจำนวนที่มันกำหนดเนี่ย มันก็จะได้เศษ เป็นเศษตัวละครที่ต้องการมา เช่น ผมอยากได้เศษมายุริ ผมก็จะเลือกที่เศษมายุริ แล้วพอผม roll มันก็จะได้เศษมายุริที่ผมต้องการ การ roll แบบนั้นจะทำให้เราได้ตัว SR ที่ต้องการได้ดีกว่า น่าจะประมาณนี้ ส่วนถ้าแบบสายเติมหนักๆเลย ก็เติมหนักๆก็แนะนำ VIP เลยแล้วกัน เติมหนักๆเนี่ยถ้าแบบหรือว่าเติมแบบงบแบบมีงบสัก 6,000 7,000 ก็เอา VIP ให้ถึง 10 ครับ เพราะว่า VIP 10 เนี่ยคุณจะได้เบียคุยะ 6 ดาว บวกดาบ เอามาปลุกตื่นอาวุธ เอามาปลุกตื่นพลังของเบียคุยะนะ จะทำให้เก่งมากขึ้น แล้วพอได้เป็น 6 ดาวบวกอาวุธมาเนี่ย โอ้โห จะเก่งมากๆ เบียคุยะจะ god มากๆ ส่วน rune นี้ก็เป็น rune ที่ดีครับ อยู่ใน VIP 9 นะ rune อาชูล่าเป็น rune top tier เลย เป็น rune ที่เก่งมากๆ ในอนาคตได้ใช้แน่นอน ก็ถ้ามีเงินถึงก็แนะนำครับอันนี้ ส่วนต่อไปจะเป็นเรื่องหอวิญญาณครับ หอวิญญาณเนี่ยในช่วงต้นเนี่ยผมก็แนะนำให้อัพที่2หอนี้ครับ คือวิญญาณมังกรฟ้า กับเสือขาวนะ เพราะว่า2หอนี้เป็น2หอที่ในช่วงเริ่มเกมมีตัวดีๆให้เล่นเยอะ เช่นโยรุจิได้จาก Battle Pass ครับ ซันเงสึได้จากการโลหาจนเศษครบนะ แล้วก็เสือขาวเนี่ย เสือขาวนี่คือมีแต่ตัวที่เราต้องใช้ทั้งนั้นเลยในช่วงต้นเกมครับ อิจิโกะที่เป็นตัวฟรีมาเริ่มต้น เบียคุยะ ตัวที่เติม 29 บาทก็ได้แล้ว เคนปาจิตัวที่พลังถึง 80,000 แล้วเราจะได้มันมาครับ เรียกว่าเป็น 3 ตัวหลักที่คนเริ่มเล่นเกมน่าจะต้องใช้มันแน่นอนอยู่แล้วนะ ส่วนอนาคตเนี่ย อนาคตก็จะมีตัวพวกเก่งๆเข้ามาใหม่อีกพวกเต่าดำหรือว่าพวกตัวหงแดงตรงนี้ก็ค่อยมาอัพทีหลังได้ครับ แล้วก็จะมีเรื่องของหินอันนี้แก่นแท้ปลุกตื่น แก่นแท้ปลุกตื่นเนี่ยในอนาคตมันจะต้องใช้เยอะเหมือนกันในช่วงเลเวล50ครับเพราะว่า ในอนาคตมันจะมี rune แบบใหม่ออกมาอีกนะ ตอนนี้เราจะเห็นแค่ soul ต่อสู้ที่เป็นแบบนี้ใช่ไหม เนี่ยอย่างตอนนี้เราเห็นแค่เป็น soul ต่อสู้ที่เราเปิดได้มาเนี่ยมันจะเป็นพวก soul นั้น soul นี้ soul บวก attack soul คิ soul บวกเลือดบวกบล็อกแต่ว่าในอนาคตมันจะมี soul ที่เป็น soul นี้ครับ soul ต่อสู้ตัวละคร ที่มันจะปลดล็อกตอนที่เลเวล50พอได้มาเนี่ยวิธีการที่เราจะได้ soul พวกมันจะเป็น soul รูปหน้าตัวละครนะเช่นแบบ soul ก็จะเป็นหน้าอิจิโกะ soul หน้าเบียคุยะ อะไรประมาณนี้ซึ่งวิธีจะปลดล็อกมันได้เนี่ยเราต้องใช้ หินม่วง10อัน หินเนี้ย10อันในการที่จะได้ soul มาแล้วก็อัพขั้นด้วยการใช้หินม่วงบวกกับเศษตัวละครครับ เท่ากับว่าเศษตัวละครอ่ะสำคัญนะมันจะไม่ใช่แค่เอาเศษมาเพื่ออัพดาวอย่างเดียวแต่ว่าเป็นเศษเพื่ออัพ rune ด้วย เพราะงั้นก็ ถ้าเก็บได้ก็เก็บให้หมดนะ พวกเศษตัวละครเนี่ยแล้วก็ มันจะไม่ใช่แค่พวกตัวละครระดับ SSR หรือ UR ที่จะเป็น rune ที่ดีด้วยนะ พวกเศษตัวอย่างโอไมดะก็โอไมดะเป็น soul ของโอไมดะนี่เป็น soul ที่ผมเห็นคนในเซิร์ฟนอกเนี่ยใช้กันค่อนข้างเยอะเป็น soul ที่ดีครับ แล้วก็ยูมิจิกะก็ได้ใช้เหมือนกัน ฮานะทาโร่ก็ได้ใช้เช่นกัน เพราะงั้นก็เก็บ soul ไว้ครับส่วน soul พวกเศษพวกนี้จะหาได้จากการที่เราเล่น Elite ครับ Elite มันจะมีให้ฟาร์ม soul อยู่เช่นเนี่ย soul ลูเคีย soul เศษลูเคียเศษเลนจินะ เนี่ยเศษพวกนี้เราสามารถมาเก็บได้ในทุกๆวันสามารถเล่นได้วันละ3ครั้ง ถ้าเกิดมีเพชรก็สามารถรีได้แต่ผมยังไม่ค่อยแนะนำให้เอาเพชรมารีตรงนี้เท่าไหร่เนาะ ก็น่าจะประมาณนี้ครับสำหรับคลิปนี้เนาะ การอธิบายเบื้องต้นสำหรับคนที่เพิ่งมาเล่นใหม่ว่าควรทำอะไรบ้างควรหรือว่าคนมีเงินเติมนิดหน่อยเนี่ยสามารถเติมซื้ออะไรได้บ้าง ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนครับบ๊ายบายสวัสดีครับ